ที่หลายคนใช้คำว่าสามีภรรยานะครับ หรือว่าการจดทะเบียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประเด็นนี้แม็กอยากสรุปให้ฟังนี้ว่าแม็กเองนะครับ แล้วก็ทางแม่ของลูกเองนะครับ เรานะครับไม่ได้มีการแต่งงานนะครับ หรือว่าจดทะเบียนสมรสนะครับ แต่อย่างใดนะครับ ที่ผ่านมานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันออกมา นั่นคือการที่เราทั้งสองคนทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด แล้วผมเองในการทำหน้าที่ความรับผิดชอบในการเป็นพ่อให้ดีที่สุดสำหรับลูก
จากกรณีที่เพจใหม่ของอีกี้ขยี้ข่าวค่ะ ออกมาโพสต์รัวๆนะคะ ถึงประเด็นร้อนแรงนักร้องนางงาม คือปมแย่งสามีชาวบ้านนั่นแหละค่ะ ว่าเนี่ยไม่แน่ใจว่าทราบหรือไม่ว่าแฟนเขามีเมียอยู่แล้วมีลูกสองคน ตอนนี้เนี่ยเมียเขาต้องหอบลูกไปต่างประเทศ เพราะว่าข่าวดีของพวกคุณนั่นแหละ ก่อนที่จะมาโพสต์อีกครั้งนึงนะคะว่าผัวคนอื่นเนี่ยจ้างนักร้องนางงามเวทีดังเนาะตัวแทนจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ นามว่าจุดๆๆไปร้องในงานเลี้ยงบริษัท แล้วก็คุยสานต่อกัน ผ่านไประยะเวลาหนึ่งเดือนได้เซลล์กันแล้ว จากนั้นก็สองเดือนปล่อยท้องเลย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนก็โยงไปที่ทางด้านของแบมไพลินเต็มๆเลยนะคะ กับแฟนหนุ่มนอกวงการ ล่าสุดฝ่ายชายเนี่ยออกมาไลฟ์สดเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ โดยบอกว่าแม็กนะแล้วก็ทางแม่ของลูกก็คือภรรยาเก่านะคะ ไม่ได้มีการจดทะเบียนกัน แล้วก็ที่ผ่านมาที่ทุกคนเห็นภาพนั่นเนี่ยมันคือการทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุด แล้วก็ย้ำชัดนะคะว่าสถานะก่อนที่จะมาเจอแบมเนี่ยไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน ไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียน ทุกอย่างผ่านมาที่ดูแลกันนะก็เป็นเพราะว่าหน้าที่พ่อแม่ของลูกเท่านั้น ส่วนทางด้านของแบมเนี่ยไม่ได้เข้ามาเป็นมือที่สาม ตัวแม็กเองเนี่ยไม่ได้ปิดเรื่องของการมีลูกอยู่แล้ว ทุกคนรับรู้แบมก็รับรู้ ไม่ได้เข้ามาแย่งใคร ผู้ใหญ่รับรู้ทุกคนทุกเรื่องการที่แม่ของลูกเขาออกมาพูดเนี่ยมันคือความไม่ชัดเจนจากตัวแม็กเอง ที่ผ่านมาเนี่ยแม็กไม่สามารถยืดเยื้อในความสัมพันธ์แบบนี้ได้นะคะ แม่ของลูกแล้วก็แม็กเนี่ยเราไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนว่าไม่ได้ติดต่อไม่อะไรกันนานหลายปีแล้วแหละ ผิดที่แม็กเองที่ไม่ชัดเจนกับทางนั้น หลังจากที่ฝ่ายชายออกมาพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดแน่นอนค่ะว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยโจมตีทั้งคู่อย่างหนักเลย ซึ่งรอดูต่อไปนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมรอติดตามกันต่อไปค่ะ
สรุปนะครับก็คือว่าอันดับแรกนะครับแบมไม่ได้เข้ามาเป็นมือที่สามอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวแม็กเองแม็กไม่เคยปิดเรื่องการมีลูกอยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนรับรู้หมดทุกคนทราบหมดตัวแบมทราบหมดแม็กทราบหมดนะครับเอ่อ แล้วก็ไม่ได้เข้ามานะครับมีการแย่งหรืออะไรกับใครทุกอย่างที่คุยกันมาผู้ใหญ่รับรู้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่ทางแม่ของลูกเขา อาจจะออกมาชี้แจงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันคือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจากตัวแม็กเองนะครับจากที่ผ่านมานะครับแม็กไม่สามารถยืดเยื้อในความสัมพันธ์นั้นนะครับแต่ว่าแม็กรับประกันได้ว่านะครับตัวแม่ของลูกกับแม็กนะครับเรา เราไปกันไม่ได้นะครับ มานานมากๆแล้วนะครับ มาเป็นหลายปีมากๆแล้วนะครับ แต่ก็ผิดที่ตัวมันเองนะครับ ที่ยังไม่ชัดเจนกับทางนั้นนะครับ แต่ว่า เราสองคนนะครับ เคยคบกันจริง ๆนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกันจริง ๆนะครับ แต่ว่าเราสองคนนะครับ เรามีหลาย ๆ เหตุผลนะครับ ที่เราไปกันไม่ได้จริง ๆนะครับ นั่นคือเหตุผลที่ ที่จริง ๆ ที่ มีการเป็นประเด็นออกมา แล้วก็ที่แม็กอยากจะเคลียร์จริง ๆ นะครับ